สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการแสดงเจตนาซ่อนเร้นหรือมาตรา 154 นั่นเองครับ เรามาดูกันนะครับว่ามาตรา 154 คืออะไร การแสดงเจตนาการทำนิติกรรมใดๆ นั้นโดยหลักทั่วไปแล้วผู้กระทำย่อมมีความประสงค์หรือมุ่งหมายในการผูกพันตามที่ได้แสดงเจตนาออกมาครับ แต่ในกรณีที่บุคคลที่แสดงเจตนาทำนิติกรรมในใจจริงนั้นมิได้ต้องการให้ผูกพันตามที่ได้แสดงเจตนาออกมานั่นเองครับ แต่หาได้เสียเปล่าไปอย่างใดไม่ เนื่องจากบุคคลภายนอกไม่อาจทราบเจตนาในใจของผู้นั้นได้ เว้นแต่คู่กรณีอีกฝ่ายจะรู้ถึงเจตนาซ่อนเร้นของเรานั้นครับ เรามาต่อกันหัวข้อที่ 2 นะครับ การแสดงเจตนาคืออะไร หลักสำคัญในนิติกรรมนะครับ คือการแสดงเจตนาที่บุคคลได้แสดงออกมาเพื่อมุ่งผูกพันในการทำนิติกรรมในทางกฎหมาย ให้มีการเคลื่อนไหวทางสิทธิระหว่างกัน ซึ่งจะต้องพิจารณาทั้งเจตนาอยู่ภายใน และการแสดงเจตนาที่ตรงตามที่แสดงออกมาหรือไม่ ซึ่งจะมีผลสมบูรณ์ในการทำนิติกรรมนั่นเองครับ และมาต่อกันหัวข้อที่ 3 ครับ การแสดงเจตนาซ่อนเร้นเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ การแสดงเจตนาซ่อนเร้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อผู้แสดงเจตนาได้แสดงออกมาไม่ตรงตามที่เจตนาที่แท้จริงของภายในใจนั่นเองครับ และมาต่อกันที่ผลของการแสดงเจตนาซ่อนเร้นนะครับ การแสดงเจตนาซ่อนเร้นมีผลสมบูรณ์เว้นแต่คู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งที่ทำนิติกรรมด้วยจะรู้ถึงเจตนาอันที่แท้จริงอันซ่อนอยู่ในใจของผู้แสดงเจตนานั้น นิติกรรมดังกล่าวย่อมมีผลเป็นโมฆะครับ แล้วมาต่อกันที่ข้อสังเกตนะครับ ดังที่มาตรา 154 กล่าวไว้ว่า เว้นแต่คู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งจะได้รู้ถึงเจตนาอันซ่อนเร้นอยู่ภายในใจของผู้แสดงเจตนานั้น เท่ากับว่านิติบุคคลซึ่งเป็นคู่กรณีอีกฝ่ายได้รู้ถึงเจตนาซ่อนเร้นอยู่ภายในใจของผู้แสดงเจตนานั้นด้วยครับ และข้อสุดท้ายนะครับ มาฟังฎีกาที่ยกตัวอย่างครับ จำเลยทำบันทึกข้อตกลงระบุข้อความว่าจำเลยยอมรับเป็นหนี้โจทก์ตามที่เช็คที่ฟ้องจำนวน 431,103 บาท ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหนี้จำนวน 1,565,486 บาท ที่จำเลยเป็นหนี้โจทก์อยู่ และจำเลยจะผ่อนชำระแก่โจทก์โดยบันทึกเป็นส่วนตัวบุคคลผูกพันตนเข้าไปเป็นลูกหนี้ของโจทก์เพื่อชำระหนี้จำนวน 565,486 บาท อีกคนหนึ่ง เมื่อไม่ปรากฏว่าคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่ง โจทก์จะได้รู้ถึงเจตนาอันซ่อนอยู่ในใจของจำเลยว่าจะชำระเพียงบางส่วน ที่เหลือจำเลยจะกระทำไปโดยมีเจตนาผูกพันพนักงานชอันเป็นเหตุให้การแสดงเจตนาเป็นโมฆะตามที่บัญญัติในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 154 จำเลยจึงต้องผูกพันตามเจตนาที่แสดงออกมานั้น เมื่อจำเลยไม่ยอมชำระหนี้ให้โจทก์ตามข้อตกลง จึงฟังได้ว่าจำเลยเป็นหนี้โจทก์จำนวนไม่น้อยกว่า 1 ล้านบาท และโจทก์มีสิทธิที่จะเลือกชำระหนี้จำเลยหรือบริษัทชคนใดคนหนึ่งได้การที่โจทก์ไม่เลือกใช้สิทธิบังคับเอาแก่บริษัทชจึงไม่เป็นการใช้สิทธิโดยไม่สุจริตนั่นเองครับ กระผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ